สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวการถอนของเว็บไซต์ cryptozilla ซึ่งเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ คงจะทราบกันดีแล้วเนาะว่าเว็บไซต์เนี้ย มันถอนเงินแล้วเงินไม่เข้าบัญชีของเรามาได้ประมาณสัก 1 สัปดาห์แล้วแหละ แต่เว็บไซต์ยังไม่ทำการปิดตัวลงนะครับ ยังสามารถที่จะเข้าสู่เว็บไซต์ได้ ก็ทำให้เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ที่เข้ามาใหม่ คิดว่าเว็บไซต์นี้มันสามารถลงทุนได้ ฉะนั้นผมจะมารีวิวการถอนให้ดูแบบชัดๆ เอาแบบแน่นอนเลยนะครับว่าเงินมันเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะทำการถอนก่อนเลยนะครับ เราจะมาถอนที่ Payeer นะครับ ผมจะใส่เป็นยอดขั้นต่ำเลยนะ ตอนนี้คือผมมียอดอยู่ทั้งหมด 144.7 ดอลลาร์นะครับ ใส่ไป Payeer ก็คือจะถอนขั้นต่ำนะครับ แล้วก็กด withdraw ไป เขาก็จะบอกว่าเงินของคุณจะเข้าภายในไม่กี่นาที แต่ จะไม่มีข้อความเด้งมาเนาะ ถ้าหากว่าเงินมันเด้งมานะครับ มันก็จะมีข้อความขึ้นมาตรงนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่ 11 เมษายนนะ เป็นวันเสาร์นะครับ ทีนี้ผมจะลองถอนไปที่ Bitcoin นะครับ ก็ใส่ไป 5 ดอลลาร์เช่นเคยนะ ถอนอีกครับ รัวๆเลยนะ เหมือนเดิมนะครับ บอกว่าเงินจะเข้าภายในไม่กี่นาที ผมจะถอนไปที่ Ethereum อีกนะครับ 5 ดอลลาร์นะ แล้วก็กด withdraw ไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Litecoin อีก 5 ดอลลาร์นะครับ กด withdraw นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เขาบอกว่าเงินจะเข้าภายในไม่กี่นาที ทีนี้เราไปดูบัญชีที่เราถอนไปนะ ในส่วนของตัว Payeer นะครับ มาดูที่ History นะครับ ซึ่งปกตินะ เวลาเราถอนปั๊บเนี่ย เงินมันจะเข้าทันทีเลย แต่ตอนนี้ก็คือเงินมันไม่เข้าเลยนะครับ ไม่มียอดมานะครับ ไม่มียอดมานะ อันนี้คือยอดล่าสุดคือเป็นของวันที่ 11 เมษายนนะ วันนี้เป็นวันที่ 11 เมษายนนะครับ แต่ยอดเป็นคนละยอดนะ ที่ผมถอนมาสักครู่นะครับ ก็คือเป็น 5 ดอลลาร์ ทีนี้ เราไปดูในส่วนของเหรียญคริปโตนะ ที่ผมได้ถอนไปนะครับ มาดูที่ Stake Wallet นะ ว่ามีรายการของ 5 ดอลลาร์ถอนไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูที่ประวัตินะครับ เลื่อนลงมานะ ไม่มีนะครับ ไม่มีเลยเนาะ Bitcoin Litecoin หรือว่าจะเป็น Ethereum นะครับ ไม่มีเข้ามา ฉะนั้นสรุปว่าเว็บไซต์ Cryptozilla เนี่ยมันไม่สามารถถอนออกได้จริง ซึ่งความเจ็บปวดของเว็บไซต์นี้นะครับ ไม่จ่ายแล้วยังไม่ปิดเว็บไซต์ แต่ยังเปิดเว็บไซต์ไว้ให้คนอื่นเข้าใจผิดว่ายังจ่ายอยู่ ถ้าจะไม่จ่ายแล้ว ก็ควรจะปิดเว็บไซต์ไปเลยจะดีกว่านะครับ มาทำแบบนี้ก็คือยังที่จะมาหลอกคนอื่นให้ลงทุนอีกอยู่นะครับ เพื่อนๆ ถ้าหากเจอคลิปนี้นะเราก็เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ช่วยกันแชร์คลิปนี้นะครับ เพื่อจะได้มีเพื่อนๆท่านอื่นนะครับ ไม่หลงเข้ามาลงทุนกับเว็บไซต์นี้ แล้วถ้าหากเห็นเพื่อนๆท่านอื่นนะครับนำเว็บไซต์นี้มาโพสต์มาแชร์ที่ Facebook นะครับ เพื่อนๆก็นำหลักฐานตัวนี้นะครับ ไปแนบเลยนะว่าเว็บไซต์เนี่ยมัน scam มันหลอกลวง มันไม่จ่ายแล้ว ผมก็รบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยเป็นปากเป็นเสียง โดยการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเว็บไซต์ของ Cryptozilla นี้ว่าเขาไม่จ่ายแล้วนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ